สวัสดีครับทุกคนครับ เริ่มต้นผมคลิกไปที่ Developer เลยครับ แล้ว Record Macro ตั้งชื่อ Macro 3 This Workbook แล้วตามด้วยโอเค หลังจากนั้นเลือกคอลัมน์ A แถวๆนี้เลยครับข้อมูลครับ แล้วไปที่ Insert ตามนั้นเลย ในส่วนของ Existing Worksheet คลิกลงไป Location ขอเป็น E3 แล้วตรงนี้ขอตอบโอเคครับ หลังจากนั้นทุกคนครับผมลากเกรดไปไว้ที่ Value ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมลากเกรดไปไว้ที่ Row ทุกคนครับในส่วนของขวามือสุดในช่อง H4 คลิกขวาครับ ขอเลือกเป็นคำว่า Show Value as Percent of Grand Total ครับ แล้วด้านบนตรงนี้ผมก็ปรับเป็นคำว่า Percent of Total ครับ Enter ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นทุกคนในช่อง G3 หัวตารางตรงนี้ผมขอปรับเป็นคำว่า Data Bar เอาละหลังจากนั้นทุกคนครับผมเลือกไปที่ช่อง G4 ตรงนี้ แล้วตามด้วย Home ขอไปที่ Conditional Formatting ขอเป็น Data Bar ครับ ขอเลือกอันแรกตรงนี้เลยครับ หลังจากนั้นผมคลิกตรงนี้ขอเลือกเป็น Choice สุดท้ายเลย 1 2 3 แล้วหลังจากนั้นผมคลิกไปที่ Conditional Formatting ต่อครับ ขอไปที่ Manage Rule แล้วขอเลือกเป็น Data Bar Edit ครับ ตรงนี้ผมขอโชว์ Bar Only แล้วตอบโอเค โอเคครับ นั่นคือผลลัพธ์ทุกคน หลังจากนั้นขอเลือกไปที่ช่อง H4 แล้วไปที่ Conditional Formatting เลือกเป็น Color Scale ขอเป็นอันแรก แล้วตรงนี้เลือกเป็นอะไรครับ Choice สุดท้ายเลยครับ 1 2 3 เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับ ก่อนจบผมขอไปที่ Design ขอเลือก Report Layout ตรงนี้ครับ เป็นอันที่ 2 แล้วกันครับ แล้วขอไปที่ Design ปรับรูปแบบมาสักหนึ่งรูปแบบก็ได้ทุกคนครับ ก่อนจบ Macro ผมคลิกไปที่ช่อง A1 แล้ว Developer Stop Recording และเดี๋ยวผมขอเลือกแถวแถวนี้คลิกขวา Delete ทุกคนอย่ากระพริบตา Macro เติม S ขอเลือก Macro 3 1 2 3 Run ทุกคนครับ นั่นคือผลลัพธ์จากการบันทึก Macro ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม